รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก แปดห้าสามแปดห้าสามฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกแปดห้าสาม ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองหลักที่สามและหลักที่สี่ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ